ายดีเดอ้อมนี่เฮาสิมา่ายเรื่องประกาศเดอ้อยัดพี่น้องเลยนี่คือประกาศคูสร้างหางไงเดาน้องอันนี้น่ะซื้อตัวนึงห0 0สิบพันเดอน้องขาย่อก็ได้เดาน้องลูกมันนี่จะขายตัวนึงรุ่ให้แฟนๆที่กดไลค์กดแชร์กดดูกดติดตามของพวกเฮาเดอ้อพวกเขาจะขายให้ขายให้ตัวนึงนี่ สามสิบพันก็ได้น้องเด้อตัวนี้นี่ลูกมันนี่จะขายให้ห้าพันกัแล้วสั่พอซื้อมันเท่ๆมันสิบพันยัดพี่น้องสีฟ้านะป้าเป่นดอกซื้อมันเท่ๆมันนั่นน่ะน้องซื้อมาแเท้ๆมันถ้าสิบพันอันนี้น,น,น, 10, 000, นนะคนเหลืองน้ำเหลืองในแต่น้องสองตัวนี้มันประกัดเมืองเลยยัดน้องจะประกัดน้ำมาให้เบิ่งประกัดน้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยว,เ,ยวเอาประกัดตกกุ่ <Okay. S 1> นนะเอามาให้เบิ่งเด้อ นี่ประกาะนาตัวผู้นะเอาตัวแม่มนาะให้เบิ่งนน้ำเค้กกันนี่อันนี้คือประกาะนาเพชรผู้เด้อน้องอันนี้นะอยู่แล้วเฮานี่ก็มีได้อยู่แล้วน,วนะฝากกดไลค์กดแชร์ล่ะเซะียนสั่งซื้อกับเดาน้องเด้อตัวอันนี้อ่ะตัวหนึ่งตัวหนึ่งกั 5, บห้าพันเหมือนกันเดาน้องแต่ตัวแม่มันจีนแพงไม่หมน, 10, นึ่งเด้อสิบพันนี่แหละน้องใครมันไหลวันนี้จะขาย เพชรูจะไข่ห้าทำเนอะมันขึ้หนิกงานเด้อบอกจะเก็บเมียนพูละเด้อเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะเอาอย่บ้านไม่เบิร์มาน้องนี่ตัวหนึ่งห้าพันเบเลยเด้อนี่ตัวหนึ่งห้าพันเบเลยอยู่บ้านพุ่งมันคำเด้อ ห้องกันคามเดอ้อใกล้สิงซ้าสวรรค์เอในห้องสิงซ้าสวรรค์ใกล้สสในในในเดินเดินเจ้าหนูวงเดอ้อใกล้เดินสตาร์เจ้าหนูวงเดอ้ออันนี้ลูกมันหนีตัวหนึ่งถ้าตัวแม่จะแพง้อน้องตัวแม่จะ 10, จะสิบพันกีบตัวผู้จะห้าพันกีบยูโบถ่าตัวในแข้งแขงสีแข็งแข็งเขาจะขายให้ราคาเดียวกันกับตัวแมแอัน,นี่เป็นพอ ไปละนี่อันนี้คือเพชรเมียสองตัวจะขายในราคาสิบพันสิบพันกีบฝากกดไลค์กดแชร์ยูทูบของเราในเด้อขอบใจหลาย